แลนด์แลนด์บริดจ์เนี่ยชัดเจน นะครับเป็นนโยบายที่เรา นโยบายใหญ่ของเรา เพราะว่าการที่เราเชื้อเชิญบริษัทมาลงทุนใน หลาย ๆ industry ที่นี่ อย่างที่บอกประเทศไทยมีประชากรแค่ เจ็ดสิบ ล้านคน ความต้องการของหัวรถจักรไฟฟ้า ความต้องการของรถไฟฟ้า อี วี เนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน ถ้าเขาจะสร้างเป็นฐานผลิตเขาก็ต้องเอาส่งออกออกไป ส่งออกไปเราก็มีท่าเรือใช่ไหมครับ การเอ่อเรื่องโลจิสติกในการขนถ่ายสินค้าต่างๆ มันก็เริ่มแน่นที่ช่องแคบมะละกา มันก็ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อจะรองรับพวกนี้ ไม่อย่างนั้นบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้จะไม่มาลงทุนที่ประเทศไทย นะครับ
โครงการ แลนด์บริดจ์จะเป็นอีกก้าวกระโดดหนึ่ง ของประเทศนะครับในการที่จะ สื่อ ทำการค้าระหว่างประเทศไทย ซึ่ง domestic ภายในเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้าน แต่ เรากำลังจะทำการค้ากับ เจ็ดพัน กว่าล้านทั่วโลก เพราะอะไร โครงการ แลนด์บริดจ์ เป็นโครงการที่จะดึง เส้นทางการเดินเรือของโลก ผ่านเข้าประเทศไทยเป็น New Trade Lane นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการ global project ไม่ใช่เพียงแต่เป็น global project ที่มาใช้ location ที่ ประเทศไทย ซึ่งเรา บรรพบุรุษเราให้ location ของประเทศเนี่ยอยู่ในศูนย์กลางระหว่างสองคาบสมุทร ซึ่งอยู่ในแนวที่เส้นทางเดินเรือของโลก จำนวนมาก